สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับเนาะ ตอนแอดมาตามแนวทางของปู่สี่ศูนย์เนาะลางครับปู่กี่วงกลมเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับรับกับไปส้มไปฟังแนวทางน้ำกันเนาะครับเนาะ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ
นากตัง
สามินากตัง
ตุญญัง
ตุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สา
สาธุ
อะหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโตโหมิ
นิทุโขโหมิ
นิทุโกโหมิ
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
สุขีอัตตนัง
สุขีอัตนัง
ปริหารามิ
ปริหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหตุ
เวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็น เป็นสุขเกิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อเนกาโหนตุ
นิคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเกิด
ด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตนังปริหารันต
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ุ จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพกายโยจโรเตจิติจิตระตเตตันตเตวิมานี อิเประเทจธรรมิจะอารมะเตกุมะเตยันตุเทวะปะปะระวิสเมยะปะปันตปินาคา ติทันตาสันติเตยเมวิวะระวะจนังสัพเวเมสุนันตุ ธัมมะสวนะกันโดยมะทันตาธัมมะสวนะกันโดยมะทันตา ธัมมะสวนะกันโดยมะทันตา สาธุสาธุสาธุทั้งหลายร่วมกันประกอบพิธีเพื่อเปิดประตูให้เกิดจากด้วยเป็นหาการเกิดขึ้นเป็นการของตัวใจดี เราเกิดน่าจะเป็นที่ไทยของมัน
ไปแล้วเจ้าค่ะ
เก้า เก้า
นางบูชาหงส์ทอง
เก้ายืนยัน
นายวีรยุทธ์รักษาสมอนันจารักษาสม บังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
อะหังกินะโอ
อหังกิงนะโถ
มายาปิโอ
มายาปิโว
เอหิเอหะ
เอหิเกถะ
มนุสสา
มนุสสะ
อิทิปุริโส
จิตถีปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
อุมาปริสันตัง
พมมะปริสันตัง
ปิยกัตตยัง
ปิยกตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังสุขิวิปัญญาวัฒนังสัพพนังสัพพะธัมมังอายุวัฒนังสุขิวิปัญญาวัฒนังสัพพนังสัพพะสังฆังอายุวัฒนัง สุขิวิปัญญาวัฒนังสัพพนังสัพพะมิตุติวิปัญญา
โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
อายุวัฒนังสุขิเวตังยาวนิพพานังสัพพนังสัพพะโยตุติยันติสัพพนังอายุวัฒนังสุขิเวตังยาวนิพพานังสัพพนังสัพพะโยตุติยันติ พุทธังอายุวัฒนังสุขิเวตังยาวนิพพานังสัพพนังสัพพะโยตุติยันติธัมมังอายุวัฒนังสุขิเวตัง ยาวนิพพานัง
รับศีลรับพรแล้วมาเบิ่งแนวทางของปู่สี่ศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มามาเบิ่งว่าปู่ขี้วงกลมเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่
ผู้ข่าวทั้งสองเลยเนาะ
ทีนี้ ล่างก่อนอันนี้คน บนแนววิ่งไปได้กันมาได้เลยครับ วิ่งหนึ่งกับสอง ที่แล้วเขาวิ่งเจ็ดกับแปด ส่วนล่างที่แรกเขาให้ตัวนี้ กันยันว่าถูก แต่ว่าตัวนี้ถูกทุกงวดเป็นงวดที่สามสิบ ถูกตั้งเก้าคู่
ล่างอย่างเดียวก็ต้องกลับบอกปู
มันจะได้งวดละเก้าคู่แต่ว่าเขากลับห้องนะ
ได้กลับกี่ปูได้กลับอีก
กับตัวกลับกลับห้อง สถิติมันอยู่ที่งวดที่สาม
เลขล่างเลขล่างล่าง
เก้าคู่เก้าคู่นี่ชุดเต็ม
ล่างมีเก้าคู่
เต็มเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งแปด ศูนย์สาม
ร่วมหนึ่งสี่
สามสี่สามแปด สองสาม
หนึ่งสี่ร่อง
ห้า
โทษเด้อค่ะเด้อ
ห้าสี่ แปดแปดห้าแปดหก
เด้อค่ะ
เอาหนึ่งชุดไปเลย
สาม ปูวงกลมให้แล้วพี่น้อง
กลับบอกปู
ปูวงกลมให้แล้ว
หนึ่งหนึ่งสี่
เน้นๆคักๆนี่คือหนึ่งสี่
รวยรวยนำกันค่ะ
หนึ่งสี่
รวยด้วยกันค่ะ
จากห้อยห้อยตัวนี้ก็มาจากกันเดียวกันนี่ล่ะ
อืม
แต่ถ้าตัวนี้มันบ่เข้า
สามหก สามหก
อันนี้มันก็เดินตรงงวดของมันอยู่ดอกมันเดิน เดินแค่ แค่สิบเก้างวด
อืม
เต็มเต็มของมันก็ตัวนี้แต่ว่าก็อยู่ในเต็ม
หลายคู่แต่คู่คนเนี่ยคู่ คืออะไร
ให้เต็มเลยให้เต็มให้เต็ม
ให้เต็มสูตร
เต็มสูตรเลย
เต็มสูตร
เฮาเฮาคัดเฮาคัดคัดมันผิดนะ
ลาง อืม
แต่เฮาเนี่ยเนี่ย
พอเอาบทนี้หนึ่งกับสองบอกกับปู
อืม อืม
วิ่ง
บันนี้
วิ่งให้วิ่ง
วิ่งหนึ่งกับสอง
ที่แล้วเฮาก็เฮาก็คัดเน้นสองเก้ามันบอกมันออก
หนึ่งสอง
หกหนึ่งมันก็อยู่ในล็อกนี่ล่ะ
อืม
อันนี้บ่ปูบ่ต้องออกปูบ่ต้องออก
อืม
มันเต็ม
เต็มเต็มเลย
เอาเต็มสูตร
งวดที่สามสิบมันก็อยู่ในนี้ให้เราในก็เฮาเน้นสองเก้า
อืมเต็มสูตรเลย อืม
สองเก้ามันก็เดินต้นอย่างดี
นี่เห็นกันเลย ให้มันไม่ยิง
ผู้ขามักเลข
งวดก่อน
เสียงว่าตัว
ล่างเพราะผู้ขามักเลข
เขาเน้นบ่ แต่ว่ามันถูกแบบนี้ไม่มีถูกเลย ต่อเนื่องงวดที่สอง
อันนี้คือคัดออกมาให้แล้วเนาะมีหนึ่งสี่ห้าสี่สามสี่
กลับพร้อมมันบ่
สามหกแปด
เอาเพิ่นวงแล้ว
เออวงแล้ว
แล้วเลข
ปูวงให้ละ
เลขที่มันเจ็ดเก้าหนึ่งมาตัว
เก้าหนึ่ง
ล่างอย่างเดียววงแล้ว
มาตัวเขาได้เอาแต่สองสองมาสอง
ปูวงกลมให้แล้ว
สองเก้าสองหนึ่ง
เอางวดนี้ค่ะปูงวดนี้เดี๋ยววันนี้
งวดนี้เขาเอาแต่
อะไรมาตัวที่เมื่อกี้เนี่ยค่ะปู
เข้ามาหนึ่ง
งวดหนึ่ง
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้ามาตัว
งวดที่สามสิบ
วันนี้อีกหนึ่งเดี๋ยววันนี้
งวดงวดที่สามสิบเอ็ด
อันตัวนี้
สามห้ามาตัว
เขามาคัดใส่งวดที่คัดใส่งวดที่สี่สิบงวดที่สี่สิบเลขติดมันนะมีสี่มีแปดมีหยังนะ
แล้วปูเพื่อนี่เก้าคู่หรือเก้าคู่
ก็คู่กับพร้อม
กลับพร้อม
กลับด้วย
ด้วย
ด้วย
เก้าคู่กลับด้วย แต่วงกลมให้หนึ่งสี่ตัวเดียวครับผมเนาะ
อันนี้คือตัวเด่น
เอาตัวเด่นตัวเด่น
ตัวเด่นมีหาตัวเนาะค่ะปู
เป็นเนี่ย
ตัวเด่นมีเก้าตัว
ตัวนี้มันจะไปทั้งบนนะแต่ว่าห้องหนึ่ง
แปดหนึ่ง
มันจะมีตัวน้อยๆนี่มีสามสองสามสองกันเอาตัวนี้ออกสามสองสี่แค่นี้
อ๋อเราแปดหนึ่งออกสาม
อันนี้มันจะไปบนนะครับ
หนึ่งมาแล้วค่ะ
วิเคราะห์นะ
ครับผม
เอาถึงทั้งถึงทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะ
บนมัน
แปดหนึ่งแปดน้ำวะ
สี่สิบแปดแปด
มันสิเป็นบนแปด
สิบสี่แต่ว่าห้องมันเลยครับ
ครับผม
หนึ่งแปด
เอาเต็มชุดเลยค่ะแค่ตัดตัวไว้
อันนี้
เต็มชุดเลยค่ะ
ชุดเต็ม ถูกทุกงวด
แค่หน้าจอไว้
ครับผมปูมาครับผมเนาะชุดเต็ม
สุดเต็มถูกทุกงวดเข้าทุกงวด
งวดนี้เรา
ชุดเต็มเข้าทุกงวด
ตัวตัวที่เด่นเลยค่ะปู
อันนั้นว่าเขาเขียน
คนทั้งแถวนี่
อันอันยังพันได้รับพรไหมครับ
อืมรับพรกันผูกแขนรับพรกัน
ค่ะเลขก้อนจังรับก้อนงวดนี้แล้วมันสิมาตัวเด่นค่ะปูหนึ่งสี่ฮะเราเสียตัวเจ้าของมา
เด่นหนึ่งกับสอง
ปูกันไหนพ่อนซะก่อนแม่ผ่อนห้าไว้จากเมีย
เอาเอา
รอบตลาดจะ
เขากับแอบพ่อนน้ำคิดไปน้ำก็ได้
โอเคแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ รับพรน้ำกันค่ะวันนี้เนาะ
พ่อน้ำปู
เอาอยู่นี่เขาจะเอาน้ำเพิ่นก็ได้
ผูกแขนน้ำปู
รับพ่อน
ผูกแขนน้ำปูกัน
ผูกบ่ผูกแขนก่อน
เออเดี๋ยวจะวันนี้ผูกแขนพวกเขาเขามาเพิ่นผูกแขนก่อน
สบายแล้วครับเอาตามสบายเลย
จังรับพร
เขา ท่านผู้ชม รวยรวยเฮงโชคหมานเนาะครับเนาะ ถ้าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมรวยรวยเฮงเฮงเนาะครับเนาะ